ทำไงอะถัง แล้วลูกโดดขึ้นมาทำไม อ่ะทำไงล่ะ ตายแน่ ไม่รอด โดดขึ้นมาได้เด้ออ้าวหาทางลงทำยังไงล่ะ แล้วมันสูงก็สูงขึ้นมาได้อะลงยังไงอ่ะ อ่ะ กล้าเปล่ากล้าโดดลงเปล่า อย่าเสี่ยงนะ ขาหักนะ อย่านะ อย่า ทีหลังก็จำอย่าขึ้นมาอีก อ่ะอย่านะ อย่าโดดนะเอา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  จำไหม ทีหลังเอามาฟ้องแล้ว มาฟ้องอะไร ทีหลังจะขึ้นอีกไหม หืมอืมนอนมันซะเลย จะขึ้นอีกไหม ไม่ต้องโดดขึ้นมานะทีหลังอ่ะ โดดขึ้นได้ลงไม่ได้อ่ะอ้อนแล้วอ่ะ จำไหมน่ะจำไหม ขึ้นมา แล้วลงไม่ได้หืมลูกจำไหม ขึ้นโดดขึ้นเตียง ถ้าอยากลงลงไม่ได้ลูกเออ จำนะ ต้องขึ้นมาอีกนะ อืม ไปลงเปล่ายายอุ้มลง อยากไปวิ่งข้างล่างเหรอ อืม ทำยังไงล่ะ อยากลงเนาะอยากลงลงไม่ได้ อืม เอาเอามากัดที่นอนยายขาดทำไง ป๊าบ ป๊าบเลย ปากไหนกัดป๊าบกัดที่นอนป๊าบ กัดที่นอนยายอ่ะ ตีปากเลยหืม หืมปากอุ้มลงให้เดี๋ยวอุ้มให้แต่อย่าขึ้นอีกนะ